ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสถานการณ์น้ำหลากจากเหนือสู่ภาคกลางของลุ่มเจ้าพระยากระทั่งถึงอ่าวไทยนะ <laughs> จะบอกให้
สถานการณ์น้ำในลุ่มภาคกลางวันนี้
ปกติ
ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจพี่โดนขยี้ แหลกสลาย
แต่เราต้องเตรียมการต้อนรับ
เตรียมการตั้งรับไว้
ดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาอธิบายพื้นที่รับน้ำลุ่มเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้ทราบดังนี้
ฤดูฝนตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายไว้จะสิ้นสุดกลางเดือนตุลาอันนี้เหลือมันเดือนกว่าก็จะสิ้นสุดฤดูฝนของภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางหลังจากนั้นไปภาคใต้สถานการณ์ปัจจุบันคือจุดนี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ปิงวังยมน่านนะครับมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา รวมกันที่ไหนครับที่นครสวรรค์ แม่น้ำวังรวมกับปิงนะครับก็คือบริเวณแถวท้ายลำปางนะครับแม่น้ำยมรวมกับน่านที่พิษณุโลกนะครับหลังจากนั้นคือปิงกับ น่านมารวมกันที่ปากน้ำโพนะครับการจัดการเองในลุ่มเจ้าพระยานะครับต้องคิดว่าลุ่มเจ้าพระยาทั้งหมดเลยตั้งแต่เหนือยันอ่าวไทย เรายุทธศาสตร์การจัดการคือ1ตอนบนเราจะกักให้มากที่สุดซึ่งเรามีอยู่4เขื่อนหลักนะครับตอนกลางเราจะชะลอใช้เครื่องมือคือเขื่อนเจ้าพระยาประตูระบายน้ำต่างๆในทั้งสองฝากฝั่งเจ้าพระยาเป็นเครื่องมือในการจัดการตอนปลายจะเร่งระบายนะครับซึ่งมีอยู่3ทางระบายคือระบายโดยตรงในน้ำเจ้าพระยาระบายจากฝั่งตะวันออกทางคลองชายทะเลหรือกระทั่งทางฝั่งตะวันตกระบายทางคลองแก้มลิงมหาชัยสนามชัย
ชัดและชัวร์จะได้ไม่กลัวจนเกินพอดี
ให้ติดตามกันไปสัปดาห์ต่อสัปดาห์แต่ไม่ต้องถึงขั้นตื่นเต้นตกใจ
อย่าไปตกใจครับนะครับก็ถือว่าเราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับเรารู้เท่าทันเขาเราจากความเสียหายที่ว่าจากหนักก็เป็นเบาเบาไม่มีเขื่อนเจ้าพระยา
เขื่อนเจ้าพระยา สร้างมาตั้งแต่ปี
2500
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ฟังอย่างนี้อย่างนี้ว่ายกน.อย่ากลัวน้ำแต่เราต้องรู้ทันน้ำล่วงหน้าก่อนน้ำมันมาขอรับ
ขอให้น้องๆภูมิใจบ้านเรามี
น้ำมือน้ำคำน้ำใจสิ่งนี้คนไทยยึดถือมานานเป แต่เดี๋ยวนี้มีอีกน้ำแล้วคนดี คือน้ำท่วมนาซีท่วมอรไทยโอ้ยโอ้ยโอ้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอย้ำกับพี่น้องทุกคนว่าถ้าข้อมูลดีความปลอดภัยมีถ้าข้อมูลไม่ดีความเสียหายย่อมมากมีนะ <laughs> จะบอกให้น้ำมือน้ำคำน้ำใจสิ่งนี้คนไทยยึดถือมานานเป แต่เดี๋ยวนี้